ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนชาวมีนาแล้วโอ้กำลังกินข้าวสบายดีเด้อมีตู้เด้อ
มาดีมาเด้อกินข้าว
อ๋อได้หยังกิน
รอเจียวผัก
จิตรอ
รอ นักแด้ รอเพิ่นสิจับ
เออ คนหน่อยก็นั่งคอกมอกอยู่โอ้แก้มเป็นตะบิแท้นี่
มันจะหวังเลย
เอากินข้าว ฟัง
มันเถอะใจคือว่ามันเถอะ
มาข้าวมาข้าว
ขุดเอง
ลูกสาว
ชาวมีนาบ่ไปขุด
นั่ง มาจากคุด
ได้สามีนา
หาไม้มาแล้วก็มาบ้าน
สามีนาน่ะขุดตัวนี้
สาวมีนาขุดตัวใหญ่ดิ
เอาบ่ได้เลยให้
มาแม่
มา
แม่ลองกิน โอ้ยกินผักกินหยามเลย
แจม่วนเนาะเชลๆคุ้มนี้มีแต่ชุมเจ้าเลยอยู่แต่เมืองเนาะ
เออมีแต่คนดุเลย
บ่กะหันเขานอนน้าบ่
นั่นนะ
เอาไปไหน
คนมันนี่แหละ
มีคนไปเห็นงาน
คนบ่ได้เห็นนา
เบิ่งจังวะเบิ่งเนี่ยมันกินผัก
มีอยู่
มาแม่มากิน
แม่
บ่ได้ว่าบ่มีนา
แห้งก็หน่อยแหละเนาะ
กินคำแพงกิน
มันบ่มีผู้สอนร่อนผู้ชาย มีแต่
บ่มีลำทรายควยเทิกเนาะ
บ่มี
มันมักผักบุ
มึงเรียนกินผักเลยว่าจะพูดกิน
มันมากินข้าวมันใส่ผัก
โอ้ใช่บ่
กินข้าวเหนียวกับแจ่วจิรอแซ่บอร่อย
เมื่อวันเมื่อวัน
เนาะ
แซ่บเลย
แรกก็มีนะแรกมัน
ลูกชาวมีนาเพิ่นก็นั่งได้อะเนาะ
มันย่างก็เล่นก็หางแห้งละ
เรียนกินผักเนี่ยมันเรียน
จะลิ
คุณไม่เรียกว่า
เอาคือยาไว้แท้
ได้แล้ว
กินไปเถอะ
กินแบบคนคน
กับผักเต้าเนาะ เขาเก็บกันอยู่หรอกแจ่วจิรอกับผักเต้า
แม่จะมาอยาก
ว่าแม่เพิ่นมาแต่บ้านหนองปุ่นเพิ่นเอามาส่งหาบ้าน
โอ้ยโอ้ย
เป็นยังในนี่นะ
พังฉันเนาะเนาะเออห่วย
เป็นหยังล่ะ
บ่มาที่รอให้มันได้
บ่กินนะกินรอบ่กินได้
มึงสิกินเด้กินได้นะกินบ่
กินบ่บ่
บ่กินนอนแล้วนี่
นอน
นั่นแหละ
นอนมันกินแล้วนอน
เออ เพิ่นสิจับไปพังต่างประเทศได้บัดดึกไปดึกไปเลยได้บัดผู้ใดดื้อเลยเพิ่นจับดึกไปได้บัด
นอนนี่กินแต่ว่า
เห็นบ่ชาวมีนากับเพิ่นสิจับดึกไปต่างประเทศเลยนะ
กินเลยสร้างให้เนี่ย
ว่าจังเพิ่นอยู่กันบ่
ฮะ
จัง
จังหวะเฮาบ่ได้มาทางนั้นเป็นนี่ใด
ไปเรียกว่าโอ้ย
มีธุระบ่
บ่ได้มีแล้ว
อย่าว่าจะขายไก่ขายหยัง
เป็นตาช่างสำไก่
มันเป็นนี่ใด
มันดื้อ
โอ้ไก่ก็ดื้อ
เดี๋ยวยากยิ่งนะ
มันขึ้นเฮือนบ่
นี่ไหนมันขับเดี๋ยวถอกเขาอยู่หน้าที่ยังบ่
โอ้แล่นมาพุ่นแล้วมาขี่ปอกใส่
เออ
เรือ
เออ
เรือแล้วบ่
อยู่ป่าใส่กันนาทีก็ไทยใส่แล้วเนาะ
เรือจ้องสวย
ไปล่างมา
แล่นมาขี่ใส่นี่
มันใช่มัน
ไปล่างไป
โอ้ย
มันก็มักสะอาดเพราะวันไก่ก็ดิ
ล่าง ไปยังมา
ดีรอ
ไปล่างไปลูกหลานไป
เพิ่นเขาเลยนะ
อืม
แต่สั่ง เปิดแล้วชวนกินข้าวบ่กินบ่ในป่นกินรอแล้วแซ่บ
ลงมาลงมาหวัง
บ่ได้กินจักเทื่อ ไปเล่นน้ำไปเด้อบ้าน
เร็วเร็วเมื่อเร็วเร็วเร็ว
กว่าไปละ ย่าแล้วหน่อยได้ชีวิตเฮาขอมันลงไทยเนาะบักอัน
แต่บ้านมันสินั่นกว่า
มันไปน้ำแม่มันจ้ะ
ให้เป็นน้อยๆกันเนาะ
แต่บ้านมันสิกินกว่า
<laughs> แน่นแม่เพิ่นเมื่อป้าล่ะ
ตู้กับป้าละให้สูง
แม่ตู้บ่หรือแม่
ตู้มัน
เออ
แม่มันอยู่ไทยพวกมันข้ามแต่เขาจะลงอีก
อ
มันขึ้นืมาแต่ก็มือมันข้ามลงอีก
ม
มันบ่อยู่แล้วหลานบ่มีน้ำมีไว้บ่มีฟืนมีไฟมันหอดมันเอา
แซ่บบ่กว่าน้ำอ้อยใจแซ่บบ่
มันนอนอยู่เฮือนมีแถวนงผู
อืม
มันสิบ่อยู่มันหาก็ขึ้นมาเลย ว่าให้หลานน้องทำมา
ดอกไม้กูบัวซ่าออกบ่มีเนาะ
กินข้าวแล้วยังอันหนึงแดงๆบัด
มือทำหัวยา
เขี้ยวมา
นี่
เที่ยวเที่ยวเที่ยว
เขี้ยวยังไม่ร้อนบ่จ้านะ เขี้ยวบ่ได้ร้อนบ่
ยังได้ป้าเผยแล้ว
นี่กัน
ป้าเผยเขียบไปร้อนนะ
เนาะ
อันนี้มันร้อนเรียบร้อยแล้วมันเป็นนอกแล้ว
เออเขี้ยวดีเด้เจ้าน่ะ
คือกัน
บ่คนหนุ่มกว่านี้ก็เบิดมีเนาะ
เขาด่าก็ยังเขียวร้อนคือกันอีพ่อน่ะเนาะ
ร้อนกันเบิดเลย
ร้อนเลยนะ
เออ
เรื่องทุ่งหงอกเลย
ผมก็บ่งอกเนาะ จักปีแล้วอยู่จ้ะ
โอ้ยมันก็หาคิดพร้อมกันกับเมียแข็งแรงเนี่ยเดียวเดียวเดียว
จะว่าอยาก60 70แล้วจังเนาะ
คุณแล้ว
เฮายังบ่งอกอายเด้จ้ะเฮา
อายไปจัง
อายเด้เฮางอกเลย
ผมไปผมมัน
งอกแล้วได้มีหลัง
งอกได้ของเฮานะ
ผมไปผมมันนะ
ลูกหลานได้ลูกฮะ
บักน้อยๆว่าเกิดขึ้นงอกคือกัน
เออ เป็นน้ำเลือดภายนางมันเนาะ
นั่นนะ
เมื่อเวลาเมื่อบักตัวนั้นบักตัวนั้นยังหาเล่น หาหลี
เอาปัดนี่ไม่เท่า เนี่ยนี่ปะแล้วพอถูกเรา
เรายังสิมายามอยู่บ่
มาเลย
เดือนใดเพิ่นว่าสิมายาม
ถ้าพังหูจันทร์
<laughs>
เรามาจะ
เรียกเขาหรอว่าเรียกเขาอาสิเมื่อ มา
สิเอาขาดองแพงบ่ทางมีตู้ ขาดองนะ
เอาไปพี่ช่างคะแนนเขาเบิ่งเขาแย่งกว่าเขาดองก็เอาไปพี่ช่างตาย คันว่าเขากุ้งเขากลางเขาเบิ่งลูกเบิ่งเต้าบ่ให้บ่เครียดหักแพงต่อไปเลยเอาด้ามมือด้ามสองก็พ่อได้กันนะ
เออ
อย่าไปยังเนาะเขาเลี้ยงเขาเขาเบิ่งเขาอยู่ได้
อ่าๆ
งัวตัวหนึงไม้พอเจ้าโคตรลุงตากินเลยก็พอ
ๆเจ้าเอาถึงหูใส่เจ้า
ตายนั่นนี่ได้ น้ำใจกันได้ขึ้นได้นี่ได้
เออ
เขาเบิ่งเฮาเขาเงินคำเขาใช้เขาเลี้ยงเฮาเชิมชามเฮาเบิดบุญเบิดสินเฮากะ ย่าเขาเป็นครอบเป็นครัวเขาได้เงินคำเขาสั่งบ้านสั่งเมืองให้เขาหั่งเขามีได้
อืม
บ่แม่นว่าสิเห็นแก่ได้เงินกระดองหลายเอามายัง มาซื้อกิน ເອົາດ້າມໝື່ນດ້າມສອງນີ້ກໍພໍ ງົວໂຕໜຶ່ງໃຫ້ໂຄດໃຫ້ບົງ ແລ້ວກໍຈົບເລື່ອງ.
ພໍເປັນຮີດເປັນຄອງ.
ເອີຍ ເປັນຮີດເປັນຄອງ ບໍ່ຕ້ອງການອີກຄຳຄິມກໍບໍ່ ເອົາໄປພີ່ຊະ. ເທົ່າໃດກໍຍັງຂາຍເບິດເລີຍຫັ້ນນະ ເຮັດໄປສັ່ງໄດ້. ຄັນໄດ້ເງິນນີ້ກໍ ຄັນມັນໄດ້ເງິນນີ້ກໍຊິໃສ່ຖົງ ຢາກກໍຊິຊື້ກິນ ຊ້ຳໆໄປເມືອໄຮ່ເມືອນາ ແນວນັ້ນໄດ້ກັນນະ. ບໍ່ໄດ້ຄິດໄດ້ວ່າ ໂອ້ຍ ຢາກໄດ້ເງິນ ຢາກໄດ້ຄ່າດອງ 10 ລ້ານ 20 ລ້ານບໍ່ ຢາກໄດ້ເທົ່ານັ້ນບໍ່ ພໍໄດ້ຊື່ໆຢູ່. ຄັນວ່າລູກເຕົ້າເບິ່ງເຮົາແລ້ວກໍພໍ ເຂົາກຸ້ມກັນແຫຼະ ບໍ່ຮ້າຍບໍ່ຄຽດກັນ ບໍ່ໄລ່ບໍ່ຕີກັນ ບໍ່ແມ່ນຊິຜົວຫຼັງຕີ ຊິຂີ້ທາລານ ບໍ່ເອົານະ.
ຄ່າດອງແພງຊ່ຳໃດກໍບໍ່ເອົາ.
ບໍ່ເອົາ 10 ລ້ານກໍບໍ່ເອົາ 50 ລ້ານກໍບໍ່ເອົານະ. ເທົ່າໃດກໍບໍ່ເອົາ ຄັນເຮັດແນວນັ້ນບໍ່ມັກ. ແຕ່ງເທົ່າໃດກໍຢ່າມັນນະ ສ່ຳໃດກໍຢ່າມັນ ຄະແນນເຂົາຮັກແພງກັນແຫຼະພໍ.
ໂອ້
ເອົາພໍຮີດພໍຄອງແລ້ວກໍຈົບເລື່ອງເບິດເທົ່ານັ້ນ ໃຫ້ເຂົາຢູ່ນຳກັນ ເຖົ້າເຖົ້າເຖົ້າໂອ.
ຄຳຈັດງານດອງໄດ້ເຫັນມັກຈັດໃຫຍ່ໆບໍ່ ຫຼືນ້ອຍທຳມະດາ?
ບໍ່ໄດ້ມັກຈັດໃຫຍ່ ເຮັດທຳມະດາ ເຮົາບໍ່ມີ ຖານະເຈົ້າມັນກໍບໍ່ກວ້າງບໍ່ຂວາງ ເຮົາບໍ່ມີ ຊິເຮັດຄຶກຄື້ນໄປຫຍັງ. ເພາະວ່າໃຫ້ເຖົ້າໃຫ້ແກ່ເອື້ອຍນ້ອງເຮົາຜູກຄໍຕໍ່ແຂນເຂົາ ເພາະວ່າເປັນຄູ່ຜົວຜົວເມຍແຫຼະພໍໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນຊິໄປຫາເຕັ້ນລຳວົງບໍ່ ເອົາຕູ້ເອົາຕູ້ ບໍ່ມັກ. ບໍ່ແມ່ນຫຍັງດອກ ບໍ່ແມ່ນດອກຢ້ານເປືອງ ເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາອາຍໝູ່. ຖານະເຮົາມັນບໍ່ພຽງພໍຄືບ້ານຄືເມືອງ ເຮົາທຸກເຮົາຍາກ.
ສູບນ້ອຍລົມບໍ່ແຮງ.
ເອີ ສູບນ້ອຍລົມບໍ່ແຮງ ເຮັດແນວໃດຊະ ເຮົາທຸກເດ້ ຖານະເຮົາກໍບໍ່ຄືໝູ່ ຄືບ້ານຄືເມືອງ. ຄ່າດອງກໍຊິເອົາໄປຊັ້ນ ສ່ຳໃດສ່ຳໜຶ່ງກໍເອົາ ເພິ່ນລູກເຕົ້າເບິ່ງ ກຸ້ມກາງກັນແຫຼະ ພໍເຂົາລ້ຽງເຮົາຢູ່ ລູກເຕົ້າເບິ່ງ ຈົບເລື່ອງ.
ສົມມຸດເພິ່ນມາແຕ່ງໄດ້ ເພິ່ນຢາກໄດ້ສາວມີນາໄປເຮັດວຽກເຮັດງານນຳຢູ່ພຸ້ນເດ້?
ໄປ ໃຫ້ໄປ ບໍ່ໄດ້ວ່າບໍ່ໃຫ້ໄປ.
ບໍ່ໄດ້ຫ້າມເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຫ້າມໃຜທັງນັ້ນ ຜົວໃຜເມຍມັນ ບໍ່ຫ້າມເຂົາ ເຂົາເບິ່ງເຮົາຢູ່ ເຂົາໄດ້ເງິນເຂົາກໍສົ່ງມາໃຫ້ແມ່ກິນ. ນັ້ນແຫຼະ ໄປລູກ
ແມ່ມັນ
ມັນໄປເຮັດຫຍັງກັບຜົວມັນກໍສຸດແລ້ວ. ຄັນວ່າ ໂອ້ຍ ແມ່ກູຢູ່ເຮືອນເນາະ ແມ່ຕູ້ຢູ່ເຮືອນກະເຂົາສົ່ງມາໃຫ້ກໍສາທຸ ລູກເຕົ້າເບິ່ງຊັ້ນໃດ.
ຍໍເອົາບຸນເອົາຄຸນເລີຍອະ.
ໃຫ້ລູກເຕົ້າຮັ່ງມີ ໃຫ້ເຂົາຮັ່ງ ໃຫ້ເຂົາມີ ເຂົາລ່ຳເຂົາລວຍ ເຊີມຊ້ຳເຮົາໄປເມືອໜ້າແລ້ວກໍພໍ.
ຍັງຊິໄປນາຢູ່ນີ້?
ຫ້ວຍ ໃຜຊິລອກຄາບນະ ບໍ່ມີໃຜລອກຄາບດອກ ຄົນໃນໂລກນີ້ນະ. ເວົ້າບໍ່ໄດ້ແລ້ວເນາະ. ອີ່ຫຼີໄດ້
ໃຜຊິໄປເມື່ອໄຮ່ເມື່ອນາໄວແທ້ ຍັງໜຸ່ມຍັງແໜ້ນຢູ່.
ລູກເຕົ້ານັ້ນຍັງຮັກແພງກັນເລີຍກະ ແນວໃດກໍຍັງຮັກຍັງແພງກັນ ເຖົ້າເຖົ້າເຖົ້າໂອນຳກັນ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍກໍຢ່າມັນ ຂະດອງນັ້ນ.
ເອົາໄປພຽງເນາະ.
ເອົາໄປເຮັດພຽງ ບໍ່ໄດ້ແທ້ກໍໄດ້ 20,000 ບໍ່ໄດ້ຊື້ເຫຼົ້າຊື້ຢາ ຊື້ອັນງົວໂຕໜຶ່ງແລ້ວກໍພໍ. ໃຫ້ນ້ອງໂຄດເຈົ້າໂຄດລຸງຕາຫັ້ນນະ ເພາະເພິ່ນບໍ່ຖິ້ມເຮົາ. ແລ້ວກໍຢ່າ ບໍ່ວ່າດອກຊິໄດ້ 70,000 80,000 90,000 ເຂົາຫາລ້ຽງເຮົາແຮງກວ່າຫັ້ນບັດລະ.
ສະຫຼຸບແລ້ວຢາກໄດ້ຄົນເນາະ ບໍ່ຢາກໄດ້
ຢາກໄດ້ຄົນໄດ້ ມັກຄົນໄດ້ ມັກຜູ້ດີໆ ບໍ່ມັກຜູ້ໂກຫົກອີກບໍ່ເອົາ.
ໂອ້
ມັກຜູ້ອັນນັ້ນ ຂີ້ຕົວະຂີ້ຕົ້ມບໍ່ເອົາ.
ແມ່ຕູ້ກໍຈັກຮອດໂກຫົກອີກ.
ແມ່ຕູ້ກໍໄປ
ທັນສະໄໝບໍ່ເນາະ ທັນສະໄໝບໍ່?
ມັນໂກຫົກ ມັນທັນສະໄໝ ມັນກໍເດັກນ້ອຍເອົາກັນຄູ່ມື້ກໍແລ້ວກໍແກ່ໄດ້ລູກໜຶ່ງແລ້ວປະເລີຍ ຄືຊິນັ້ນ ເອົາເມຍໃໝ່ເລີຍ ບໍ່ມັກນິໄສແບບນັ້ນ.
ທັນສະໄໝ.
ເມື່ອຍແລ້ວເນາະ.
ເມື່ອຍແລ້ວ ເມື່ອຍແລ້ວຈັ່ງເປັນແບບນີ້ນະ. ເມື່ອຍນຳຫຼານນີ້ກໍພໍແຮງ. ມາຕົວະມາຕົ້ມນີ້ບໍ່ເອົາ.
ມາຕົວະ
ບອກບໍ່ຟັງຖ້ອຍຟັງຄວາມ ເຮົາບອກບໍ່ລອນສອນບໍ່ໄດ້. ທຸກຍາກກໍຢ່າມາ ຄະແນນເບິ່ງກັນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເຮົາທຸກເຮົາຍາກຢ່າມັນ ພ້ອມກັນຫາກິນ.
ຄັນຮັກຄັນແພງກັນ ຊື່ສັດຕໍ່ກັນ ມັນມີມື້ໜຶ່ງຮັ່ງເນາະ.
ຕໍ່ກັນມັນຫາກຊິມີ ເຮົາເຮັດໄປ ຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍທຳ ມັນໜ້າຊິໄດ້ລະຫວາ. ແຕ່ພໍ່ແມ່ເຮົາເດ້ຊະ.
ແມ່ນແຫຼະ
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຖືມາແຕ່ທ້ອງເຮົາກໍໄດ້ ມາກໍບໍ່ໄດ້ຖືຜ້າ ບໍ່ໄດ້ຖືແພ ບໍ່ໄດ້ຖືຫຍັງ ມາແຕ່ໂຕເຮົາ ອອກມາກໍເຮົາທຸກ.
ຕ້ອງເວົ້າຄວາມຊີວິດລາວເອງ.
ເບິ່ງແລເບິ່ງເຮັດເດ້ ລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຼານ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າ ມັນຕະຫຼອດເທົ່າຄູ່ມື້ນີ້ເນາະ.
ກໍແມ່ນເນາະ ຄາວແຕ່ກີ້
ຄືຄູ່ມື້ນີ້ໄດ້ນ້ຳຂຶ້ນມາກໍຍັງວ່າຍາກເນາະ.
ແຕ່ກີ້ຕຳເຂົ້າເນາະ.
ອຸ້ມລູກຕຳເຂົ້າ ອຸ້ມລູກຜັດເຂົ້າ ສວາຍມາແລ້ວແລ່ນໄປລົກກ້າ ດຳນາບັດນີ້ ກໍຍັງທັນໄດ້ກິນ
ໄປ ຍັງປີ້ງກິນຊັ້ນເນາະ.
ເຄີຍຮອດປີ້ງເຂົ້າປາຍບໍ່?
ກໍຍັງພໍ່ໃຫຍ່ເຮົານີ້ ເຮົາກໍຍັງຍາວໄປ
ກິນກອຍກິນຫຍັງເນາະ.
ຄືໃສ່ພໍ່ແມ່ເຮົາ ກໍຍັງລ້ຽງລູກໃຫຍ່ເດ້ ເຮົາກໍຢູ່ໄປຊີ້ແລ້ວ ຄະແນນຄວາມໝັ້ນຄວາມຍືນ ລູກຫຼານກຸ້ມກາງກັນແລ້ວພໍລະ. ເອົາກໍໄດ້ ຂະໜາດແພງນະ ບໍ່ຕ້ອງເອົາ.
ຟັງໃນແມ່ຕູ້ເຈົ້າເວົ້ານະ ຜູ້ຍິງບໍ່ ຫຼືຜູ້ຊາຍນະ?
ຜູ້ຊາຍດື້.
ກິນນົມແມ່
ເຫັນໝູ່ກິນໄປສັ່ງກັນ
ຂີ້ຮ້າຍກະໂຕ.
ໂອ້ຍ
ຈັກຄົນກໍລູກເຈົ້າບໍ່?
ອໍ 15 ຄົນ.
ວ້າຕະ
ຕະຫຼອດ ມັນໂລະ ມັນໂລະ ຍັງຫົກຄົນກໍໄປໃຜໄປມັນ ເອົາລູກເອົາເມຍເບິດເລີຍ ຊິມີໃຜແຕ່ຢູ່ກັບອີນີ້ສອງຄົນນີ້ ອີນີ້ກັບເມືອນຳຜົວ.
ໄປຫາເງິນບໍ່ກະຫັ້ນ ຫຼືອອກເຮືອນ?
ໄປນຳລູກນຳເມຍໄປລະ ເຂົາເອົາເມຍຢູ່ພຸ້ນ ເຂົາໄປຫາເງິນຫາຄຳແລ້ວ ເຂົາເມືອນຳລູກນຳເມຍເຂົາເບິດແລ້ວ.
ວ້າ 15 ຄົນ
ຍັງຫົກໄດ໋ ຜູ້ໜຶ່ງກໍຢູ່ສະຫວັນ ຜູ້ກົກນັ້ນເອົາເມຍຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ ເກັ່ງອີ່ຫຼີເຈົ້ານີ້ ເຮົາຍອມນະ.
ກໍມີອັນ ທ່ານໝໍກໍຍັງວ່າໃຫ້ເຮັດໝັນກະບໍ່ເຮັດ ມັນກໍສຸດເອງມັນບັດລະ.
ບໍ່ມີຢາຄຸມບໍ່?
ມີ.
ແຕ່ກີ້ນະ.
ເພິ່ນຢາກເອົາໄປເຮັດຢູ່ຜູ້ຢູ່ໝູກພຸ້ນນະ ທີ່ເຮືອນລູກຫັ້ນນະ. ຫາກບໍ່ໄປ ມັນກະຖີ່ແຕ່ກົກ ຫ່າງກົກມາໄດ້ເທົ່າໃດປີຈັ່ງໄດ້ລູກ. ທີ່ເຈົ້າເຂົາມາຫ່າງກາງໆ ມາຫ່າງປາຍບັດນີ້ ມາຖີ່ປາຍບັດນີ້ ສຸດເລີຍ. ກໍຊິສຸດນະ.
ກິນຫຍັງບາດ?
ໄປເມືອນາອຸ້ມລູກນີ້ຫາບຊາຟືນ ຫາມາ ມາແລງຫາບຊາຟືນ ມານອນກາງຄືນລະຝັນ. ໃນຫັ້ນວັງພະລານ ມັນເປັນພະລານຫີນ ທີ່ຍ່າງເປັນຫ້ວຍ ມັນເປັນພະລານຫີນ. ອັນນີ້ ໂອ້ຍ ມານອນຄົນເຖົ້າເຖົ້າດອກ ມືຂັດຫຼັງໂກງໆຂຶ້ນມາ ມາຍິງຂຶ້ນມາແຕ່ຫ້ວຍ. ນາງວ່າ ເຈົ້າຢາກຊຸດລູກບໍ່? ເອີ ຢາກຊຸດຫັ້ນແຫຼະວ່າ ເຈົ້າມາແຕ່ໃສ? ຂຶ້ນມາແຕ່ຫ້ວຍ. ເຈົ້າຢາກຊຸດລູກ ເຈົ້າໄດ້ກິນແນ່ຍອດນ້ຳຫ້າງນະ ເພິ່ນວ່າ. ກົກນ້ຳຫ້າງມັນຕາອຶດໄປສັກຕົວ ມັນເດັດກິນໂລດ ມີກົກດຽວນັ້ນເພິ່ນວ່າ ມັນເກີດນຳພະລານຫີນເດ້.
ຝັນບໍ່ນີ້?
ຝັນເດ້. ເບິ່ງວ່າກູຊິກິນລອງເບິ່ງວ່າ ໄປເດັດກິນຍອດໜຶ່ງ ເພິ່ນໃຫ້ກິນຍອດໜຶ່ງ ທານໄປຫຍ້ຳຄ້ຽວກິນ ມາແລ້ວ ໄດ້ບໍ່ພໍຮອດ 2-3 ເດືອນ ກົກນ້ຳຫ້າງນັ້ນບໍ່ເຫັນແລ້ວ ມັນຕາຍ ນຳແຄມຫ້ວຍ ນຳພະລານ ກໍໂຕພະລານເລີຍໄດ້ ມັນເກີດຂຶ້ນມາ.
ບໍ່ແມ່ນຢູ່ຂີ້ດິນ
ຫວ່າງເດືອນ 5 ຂີ້ດິນຢູ່ ຫາກຂີ້ດິນຢູ່ພື້ນເນາະ ພະລານນະ ມັນເປັນພະລານຫີນ ໄປແບບຈັ່ງຊີ້ ຄືເຮົາກໍ່ນີ້.
ບໍ່ແລ້ວເຈົ້າຊວນຫົວມາ ເຈົ້າໄປເບິ່ງກໍມີບໍ່ກົກນ້ຳຫ້າງນະ?
ເອົາ ຂອງທາງໄປເມືອນາເນາະ. ມັນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ ຫົນທາງໄປນາຊິຂຶ້ນມາແຕ່ຫ້ວຍ ຫວ່າງເດືອນ 5 ເຮີ້ຍ ໄປ ກໍໄດ້ກິນກະເທົ້າຄູ່ມື້ນີ້ ກໍເອົາເມຍຢູ່ບ້ານ ຢູ່ອັນຊຽງຫຽງ ຜູ້ຫຼ້າໄດ້ ຜູ້ຫຼ້າ ມາເອົາບັດຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ເດ້.
ຫາກຜົວນັ້ນເສຍແຕ່ດົນບໍ່?
ໂອ້ຍ ແຕ່ເຫິງແຫຼະ.
ແຕ່ເກີດລູກຜູ້ທີ 15 ບໍ່?
ແຕ່ອີແມ່ຍັງໄດ້ 3 ປີແລ້ວຕາ.
ລ້ຽງອີນີ້ໄດ້ 3 ປີ ອ້າຍມັນນີ້ ຊື້ນົມຊື້ເນມໃຫ້ກິນ ອ້າຍມັນກໍໄດ້. ອ້າຍມັນ ຕິດມັນ ອ້າຍກົກມັນວ່າມັນໃຫຍ່ແດ່ແລ້ວ ມັນຄົມ ລ້ຽງຫຼານ ລາວເສຍແຕ່ເຫິງ ແຕ່ກີ້ກໍລາວຢູ່ກັບລຸງບົງຫັ້ນເດ້ ແມ່ລາວເສຍນະ ນາໃຕ້ຫັ້ນນະ. ລູກປູ່ຈັນເທືອງຫັ້ນນະ. ບໍ່ໄດ້ຢ້ານຄົນເດີອັນນີ້ນະ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ມາຫຼິ້ນນຳແມ່ຕູ້ ຫຼິ້ນນຳສາມີນາເນາະ ເມືອປະກ່ອນບາດ.
ເພິ່ນມີແຜນແລ້ວ
ເພິ່ນມີແຜນແລ້ວເນາະ ໃກ້ຊິໄດ້ຫຼານເຂີຍແລ້ວບາດນີ້.
ອັນຖ່າຍກໍບໍ່ໄດ້ເຫິງໄດ້ ເພິ່ນສຳພາດກໍໄດ້. ຄືວ່າມີຜູ້ຢາກໄດ້ແລ້ວ
ໃສ່ນິ່ງໃສ່ແໜນມັ້ງ.
ເພິ່ນຊິເປັນເຮືອນເປັນຊານ.
ແມ່ຕູ້ກໍໃຈດີຢູ່ເດ້ ຄ່າດອງກໍບໍ່ເອົາແພງແລ້ວ.
ບໍ່ໄດ້ ເອົາໄປໄປສັ່ງກໍໄດ້ກໍໄດ້.
ຂໍພຽງເຂົາຮັກແພງກັນເນາະ.
ແພງກັນ ຮັກກັນແພງກັນ ແລ້ວກໍເບິ່ງແມ່ ແລ້ວກໍພໍ.
ແມ່ນ ເບິດເທົ່ານັ້ນຊີວິດຄົນເນາະ.
ຊີວິດເຮົານະມັນດຳເນີນໄປເທົ່າໃດ ພໍຢູ່ພໍກິນແລ້ວຢ່າ.
ມີແຕ່ວ່າຍັງຊິໄປນາຢູ່ເພິ່ນວ່າ.
ໄດ້ມີ ຍັງຊິໄປເມືອໄຮ່ເມືອນາ ຈັກມື້ໃດໄປເມືອນາກໍໄດ້ ຊີ້ແຫຼະ. ຕາກໍມົວຄືນ້ຳໝອກ.
ຍັງເຫັນຮຸ່ງຄັກບໍ່ດຽວນີ້ ຫຼືໃດ?
ເອົ້າ ເຫັນຢູ່ ຄັນນັ້ນນະ ກາງເວັນຊິ ມັນມົວກາງເວັນ ກາງຄືນມັນແຈ້ງ.
ໃສ່ແວ່ນຕາຢູ່ບໍ່?
ລູກຫຼານມາແຜ່ບຸນ ມີແວ່ນຕາກໍຫັກ ໃສ່ມັນບໍ່ຄັກ ເຮົາບໍ່ເຄີຍໃສ່ໄດ້.
ບໍ່ລຶ້ງເນາະ.
ເຮົາບໍ່ເຄີຍໃສ່ໄປນຳກາງບ້ານຄືເລື່ອງອາຍໝູ່.
ບໍ່ໃສ່ຫົວມັນດອກ.
ອາຍໝູ່ຕິ.
ອາຍໝູ່ເດ້ ໃສ່ແວ່ນຕາກະ.
ໃສ່ກະແຈ້ງຄັກຢູ່ ຄືລະອາຍບໍ່?
ເອີ ຄືລະອາຍໝູ່ເດ້. ໃສ່ໄປສັ່ງຄືກັນ ນັ້ນແຫຼະ ລູກມາແຕ່ວ່າຕອນນາງບົງເພິ່ນກໍເອົາຜົວຄົນໄທກັນນັ້ນລະຍອງ ຜົວເສຍແລ້ວ ຫວ່າງປີໃໝ່ກີ້ນີ້ເດ້. ແມ່ນລົດຕຳດອກ ເພິ່ນໄປຕຳຫຼັກໄຟ ຜົວຄົນໄທຄືກັນນັ້ນກະ.
ຕຳເອງເນາະ.
ນ້ອງນີ້ ຕຳເອງ ກໍໄດ້ລູກດຽວ ແລະລູກເພິ່ນ 14 ປີແລ້ວ ມັນກໍຢູ່ກັບລູກມັນຄ້າຂາຍກິນ.
ຢູ່ຝັ່ງໄທຢູ່ແລ້ວຕິ?
ເອີ ຢູ່ລະຍອງ. ຫາກໍເມືອຫວ່າງໜຶ່ງມາຈອບແມ່ ກໍແຕ່ພໍ່ມັນເສຍຫາກໍມາ ມັນກໍຢູ່ກັບລູກດຽວ.
ຈົນວ່າລູກເສຍແລ້ວເນາະ ບໍ່ໄປຫຼາຍປີແລ້ວ.
ລູກມັນນະ 14 ປີ.
ວ່າລູກເສຍແລ້ວ
ເນາະ.
ເອົ້າ ບໍ່ເຫັນບໍ່ເຂົາສຳພາດກັບບ່າວພອນນະ? ກໍມັນຫັ້ນແລ້ວ ກໍມັນຫັ້ນແລ້ວ ອີບົງຫັ້ນແຫຼະ.
ລູກເຈົ້ານະບໍ່ນັ້ນນະ?
ເອີ ອີບົງຫັ້ນແຫຼະວ່າມັນເສຍນະ ບໍ່ແລ້ວບໍ່ຈັກ ບໍ່ແລ້ວ ເອົາເງິນເອົາຄຳມາໃຫ້ຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ໄດ້ໄປມົດໄປໝໍ ໄປເບິ່ງໝໍເບິ່ງຫຍັງບໍ່ ຈະມາປິ?
ໄປເບິ່ງໃສກະຈັກ ບໍ່ຈັກ ແບບຊີ້ຄືໝູ່ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ແລ້ວ ມັນເຫັນເຂົາບ່າວພອນນີ້ລະວ່າ ເລີຍໄປຄົ້ນຄວ້າຫາ ຈັ່ງມັນຖາມສືບມາວ່າ ເຫັນບໍ່ແມ່ໜູອ້າຍວ່າ ສືບໃຫ້ນ້ອງໄດ້ ຈັ່ງວ່າ ຈັກມາແຕ່ຕະຫຼາດນັດຊີ້ແຫຼະ ລະມາແວ່ຕອນແລງຊີ້. ເຫັນແມ່ລະກໍໄຫ້ແຫຼະ ໄປຈື່ລູກກໍມັນອ້ວນເນາະ ເຫິງແລ້ວ.
ແລ້ວເພິ່ນໂທມາທາງໂທລະສັບບ່າວພອນແນ່ເນາະ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນໃຫ້ໂທກັບເຈົ້າ. ເຈົ້າຈື່ຢູ່ບໍ່ຕອນທີແລກ?
ກໍຈື່ຢູ່ ຫາກຈື່ແນ່ບໍ່ແນ່ຫັ້ນແຫຼະ ລູກຂອງ
ມັນຢາກລຶບໜ້າເນາະ.
ເອີ ວ່າລູກກໍຈົນວ່າຮອດ 14 ປີແລ້ວ ລູກຜູ້ດຽວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ລູກມັນ. ໂອ້ຍ ຢູ່ກັບຍ່າແລ້ວ ດຽວນີ້ອອກຈາກຍ່າແລ້ວກໍຢູ່ຜູ້ດຽວ ມາ
ຄ່າຫັ້ນມານີ້ເຂົາມາຢາມເຈົ້າຢູ່ບໍ່?
ມາຫວ່າງໜຶ່ງນີ້ເດ້ ໄດ້ 3 ອາທິດ ເພິ່ນມາເຮັດບັດ ຕັ້ງແຕ່ພໍ່ເສຍມັນຈັກປີເຈົ້າວະ? ຕັ້ງແຕ່ອີນີ້ 3 ປີ ມັນກໍວ່າບໍ່ເຫັນ ບໍ່ເຫັນ.
16 17 ປີແລ້ວເນາະ.
ນີ້ກໍມານຳນ້ອງເດ້ນີ້ ລູກນ້ອງຫຼ້າເດ້ ມັນຈັ່ງທັກທາງມານະ.
ໂອເຄຈ້ະ ສະບາຍດີເດີແມ່ຕູ້ເດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ ຢູ່ດີມີແຮງ ໂດຍ ສາທຸ.